นี่เลยนะครับ แปรรูปเสร็จแล้ว ไอ้ไซนี้จะทำอะไรเนี่ย ทำปลาส้มเหรอ
ทอด
อ๋อ นี่ทอดนะแม่บ้านเขา แม่บ้านเขาบอกว่าจะทำลองทำปลาส้มปลานิล เดี๋ยวแบ่งส่วนที่จะทอดให้เด็กน้อย นี่นะครับ แช่ไปสี่ชั่วโมงนะครับ มีเกลือกับแป้งมันนะครับ นี่นะครับ ปลาที่เราแช่น้ำเมื่อคืนนี้ เราล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะมีนี่เลย กระเทียมนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมกระเทียมไทยนะครับ ข้าวเหนียว เกลือนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาจัดการต่อนะครับ จะมาทำปลาส้มปลานิลครั้งแรกนะครับนี่ จะออกมาเป็นปลาส้มหรือจะออกมาเป็นปลาอะไร <laughs> แต่ปลาตัวสวยเลยนะครับ กระเทียมต้องเป็นกระเทียมไทยนะครับ กลิ่นจะแรง ถ้าเป็นกระเทียมหัวใหญ่ หรือกระเทียมจีน นี่นะครับ เราใส่กระเทียมลงไปเลย นวดปลากับเกลือเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็นวดกระเทียมกับปลาอีก กระเทียมหัวเล็กนี่หอมนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวมาแช่น้ำ
เดี๋ยว
ให้ร่วนออกจากกันก่อน
ใช่
น้ำตาลนะครับ ตาลใส่ไปนิดเดียวพอ เอาข้าวกับกระเทียมนะครับ ยัดลงไปในตัวปลานะครับในตัวท้องปลานะครับ เหมือนปลาส้มทั่วไปแหละครับ แต่นี้เราใช้เป็นปลานิล ปกติจะเป็นปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาจีนก็ทำได้หมดนะครับ ทำได้ทุกปลาแหละ นี่นะครับ เราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่กล่อง นี่นะครับ ใส่กล่องไว้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวมารอลุ้นว่าจะเป็นปลาส้มไหมครับ ขอบคุณครับ